อ่ะต่อจากนั้นนะครับเราจะมาพูดถึง เอช ดี อาร์ นะครับ เอช ดี อาร์ นี่คืออะไรใช่ไหม เอช ดี อาร์ คือ High Dynamic Range นะครับ อย่างที่ผมบอกผมจะเอาคร่าวๆเลยนะ เพราะว่าถ้าผมพูดไปลึกซึ้งมาก ท่านผู้ชมก็อาจจะแบบรำคาญหรือว่าเบื่อแล้วขี้เกียจฟังนะครับ เอช ดี อาร์ เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้หลายๆ อย่างในการรับชมหนังในการดูซีรีส์ในการเล่นเกมเนี่ยคุณได้อรรถรสมากขึ้น เอช ดี อาร์ คืออะไรใช่ไหมเอาคร่าวๆเลยคือ ลองนึกภาพนะครับ จากมือซ้ายกับมือขวาผมเนี่ยมันคือหนึ่งสเปกตรัมสเปกตรัมคือแสงที่เราจะเห็นเนี่ยสมมติมีสีเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีสีขาวที่ไม่สว่างเท่ากับขาวฝั่งซ้ายสุด แล้วก็step หนึ่งมาก็จะเป็นขาวเข้มลงมาหน่อย แล้วก็ขาวที่เข้มลงมาแล้วก็เริ่มเทา แล้วก็เทาอีกเฉดหนึ่งแล้วก็เทาที่เป็นเฉดเข้มขึ้นไปเรื่อยจนมาดำอะไรอย่างเงี้ยนะจนไปแสงจนไปสีทุกอย่างมันจะกว้างขึ้น ถ้าเป็นจอธรรมดาหรือว่าหนังหรืออะไรที่ไม่ เอช ดี อาร์ เนี่ยสเปกตรัมจะแคบลง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่สีและแสงที่คุณจะเห็นเฉดมากขึ้น แต่มันเป็น detail เล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติ เราเห็นผู้ชายเดินเข้าไปในถ้ำในหนังนะครับ แล้วจอไม่ใช่ เอช ดี อาร์ หนังไม่ใช่ เอช ดี อาร์ เราก็จะเห็นแค่ผู้ชายเดินเข้าไปในความมืด แต่ถ้าสมมุติเราลองนึกภาพอยากให้ท่านผู้ชมจินตนาการเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมลงภาพให้ดูก็ได้ พอเป็นภาพ เอช ดี อาร์ เสร็จปั๊บเนี่ย คนที่เดินเข้าไปในถ้ำมันไม่ใช่แค่คนเดินเข้าไปในความมืด มันจะเป็นคนเดินเข้าไปในความมืดที่คนละเฉดตามแสงธรรมชาติหน่อยที่เราอาจจะเห็น detail นิดนึงเพราะว่ามันคือมันยังปากถ้ำอยู่ก็ยังไม่มืดมาก ก็อาจจะเห็นพวกเศษก้อนหินนิดนึงอาจจะเห็นงูเลื้อยผ่านอะไรได้ แล้วพอเข้าไปอีกก็จะมืดลงมาอีก step หนึ่งทีละนิด มันไม่ใช่ว่าสว่างเข้าไปมืดเลย มันจะเป็นสว่างเข้าไปเริ่มมืดทีละนิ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 ด เป็นตามแบบ gradient ที่มันสบายตาขึ้นแล้วก็สมจริงมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้าเลือกได้ทุกวันนี้ก็พยายามหาทีวีที่เป็น เอช ดี อาร์ ไว้ ทุกวันนี้หลายคนก็มีทั้ง Netflix Amazon Prime มีนู่นมีนี่หมดหนังหลาย ๆ อย่างก็จะเป็น เอช ดี อาร์ มากขึ้นอยู่แล้ว เอช ดี อาร์ มีหลายแบบมี เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ สิบ เอช ดี อาร์ สิบ บวก Dolby Vision ถามว่าแตกต่างไหม จริง ๆ แล้วถ้าเป็น เอช ดี อาร์ เท่าที่ผมดูเลยนะ เอาจากตาผมเลยนะ ถ้าดูจากแสงดูจากสีเนี่ยมี เห็น detail เนี่ยผมว่าพอๆกัน แทบจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเลย นอกจากมาเอาภาพมาดูคู่กันอาจจะมี detail เล็ก ๆ น้อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงๆเลยส่วนตัวผมนะ ผมเป็นคนบ้า เอช ดี อาร์ มาก ผมว่าไม่ค่อยแตกต่าง แต่ผมรู้ว่าท่านผู้ชมต้องบอกพี่ไม่จริงพี่ผมดู Dolby Vision แล้วมันแตกต่างกับ เอช ดี อาร์ อันนี้แน่นอนครับแตกต่างเพราะว่า Dolby Vision เนี่ยคือ เอช ดี อาร์ ที่ทาง Dolby เนี่ยเอามาปรับแต่ง แล้วเขาเลือกตามสีของเขานะเพราะฉะนั้นโทนสีเนี่ยอาจจะมีการ warm มากขึ้น สีเริ่มมีอมส้มนิดหน่อยแล้วแต่กันไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเราเลือกแค่ detail อย่าเลือกสเปคสีนะ มันเหมือนแต่ละกล้องที่เราถ่ายเนี่ยกล้อง Canon Nikon Sony Leica สีจะไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้ชัดเหมือนกันนะครับ มันชัดกันหมดแหละ แต่ว่าสีเนี่ยแล้วแต่ว่าแต่ละแบรนด์เขาจะใช้แบบไหน Dolby Vision เนี่ยมันเป็นบริษัท Dolby เขามาปรับแต่ง เอช ดี อาร์ ให้เป็นสเปคที่เขาชอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกแล้วกัน ทีวีเขาจะมีไม่เหมือนกันก็เลือกแบรนด์ตามที่คุณอยากได้ เอช ดี อาร์ อันไหนก็แล้วกัน ไม่ได้แย่อะไรกับกันมาก ดีพอๆกันหมดเท่าที่ผมดูนะ ไปดูเองแล้วก็เลือกตามที่ท่านผู้ชมชอบ แต่อย่าไปคิดว่าโอ้ย Dolby Vision ต้องดีกว่านี้เสมอ หรือว่าอันนี้ต้องดีกว่าอีกอันหนึ่งเสมอ ให้คุณไปลองดูนะครับ เอาที่ตาคุณชอบ อย่าไปฟังผมพูดหรืออย่าไปฟังคนอื่นพูดว่าอันไหนดีกว่า ให้คุณเลือกจากประสบการณ์ของคุณดีกว่านะครับ ส่วนเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเกมถ้าเป็นส่วนตัวนะ ใช้ เอช ดี อาร์ สิบ ส่วนตัวผมผมว่าภาพสวยเข้ากับสไตล์เกมมากกว่า Dolby Vision แต่พอดูหนังเนี่ย Dolby Vision บางเรื่องดีมาก บางเรื่องผมว่าผมยังไม่ค่อยชอบมาก ผมชอบเป็น เอช ดี อาร์ สิบ plus มากกว่าก็แล้วแต่ก็ลองเลือกกันไปแล้วกันนะครับ เรามาเข้าสู่เกมเมอร์ดีกว่า ซื้อทีวีทุกวันนี้สำคัญมาก ๆ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกม สมัยก่อนมีใครเคยคิดมาลองคอมเมนต์มาบอกผมนะ จะซื้อทีวีมาเล่นเกมมันดีอยู่แล้ว เพราะมันใหญ่เล่นกับเพื่อนได้ แต่ทุกวันนี้เอาตรงๆนะครับ กี่ครั้งที่มีเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้าน พวกมึงเคยเอาชวนเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้านบ้านเด็กฝึกงาน ประมาณมัธยมแล้วนะครับ นี่นี่มันจะจบมหาลัยกันแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เล่นเกมก็ผ่านออนไลน์คุยกับเพื่อนเอาใช่ไหมทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีคนมาเล่นเกมที่บ้านกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ทีวีใหญ่ก็ได้นะครับ เด็กๆหลายคนหรือว่าคนที่ชอบเล่นเกมพวกเกมเมอร์หลายคนเนี่ยก็จะชอบเลือกทีวีที่มันเล็ก หรือว่าซื้อจอคอมเล่นแม่งเลยนะครับเอาจอคอมมาต่อ พี เอส ห้า เล่นเลย เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ input lag นะครับการตอบสนองระหว่างกดปุ่มไป input lag คือกดปุ่มตอนนี้แล้วผมต้องชก ถ้าผมกดแล้วชกอย่างเงี้ยนี่คือ input lag น้อยมาก กดปั๊บชกปั๊บแต่ส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยกดปั๊บแล้วค่อยชก กดปั๊บแล้วค่อยชกพอมันเป็นแบบเนี้ยพอมี input lag เนี่ยการตอบสนองมันไม่เร็วมากเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมยากมาก เพราะว่าเรากดอะไรไปเราจะคำนวณจังหวะไม่ได้แล้วผิดแล้วเราก็จะเสียเปรียบคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงแล้วก็เสียเปรียบเขามันไม่ได้แค่เน็ตอย่างเดียวนะจอทีวีก็ก็มีส่วนเกี่ยวนะครับ delay ยิ่งน้อยแค่ไหนก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยคนจะเล่นเกมเนี่ยเขาจะซีเรียสนะ แบบไม่ต้องการภาพสวยไม่ต้องการจอใหญ่เลยกูต้องการแค่เล่นชนะคู่ต่อสู้ เขาจะใช้จอ พี ซี แต่ผมจะบอกคุณให้นะ จอ พี ซี ทุกวันนี้ input lag นะ บางทียังดีไม่เท่าทีวีเลย สมัยนี้ทีวีทำ input lag ดีมาก แต่ถ้าผู้ชมจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ยพี่ไม่จริงนะพี่ของผมเนี่ยหนึ่ง millisec เลยหนึ่ง millisec ไม่ใช่ input lag นะหนึ่ง millisec อ่ะมันคือ gray to gray G to G อ่ะ motion blur ของภาพคุณอ่ะจอมันตอบสนองเร็วจริงไอ้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันคือไอ้แสงของไอ้พิกเซลนั้นที่มันจะปรับเปลี่ยนอีกอันหนึ่งมันใช้เวลาแค่หนึ่ง millisec ก็คือเร็วมาก มันก็จะไม่ค่อยมี motion blur motion blur คืออะไรสมมุติเราขยับเมาส์ไปอ่ะเมาส์มันจะเป็นอย่างเงี้ยมีตัวตามมา พวกนั้นอ่ะมันคือไอ้พวกหนึ่งต่อหนึ่ง millisec แหละ ผมอยากให้ท่านผู้ชมถ้าอยากจะเช็คจริงต้องดู input lag ทีวียุคนี้ input lag สำหรับเล่นเกมเนี่ยน้อยมาก น้อยมากจริงนะผมจริงๆ ผมอยากได้จอคอมมา ผมยังเลือกแทบจะไม่ได้เลย ผมกะจะไปเอาทีวี สี่สิบ นิ้วของ โอ แอล อี ดี อะมาเล่นแทนเอามาใช้เป็นจอคอม หลังจากนั้น พี ห้า ตอนนี้เริ่มไม่ต้องซื้อ resale แล้วเริ่มจองกันได้บ้างแล้วใช่ไหมทุกวันนี้หาง่ายขึ้นแล้วและอนาคตเดี๋ยวก็จะหาง่ายขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณซื้อ พี ห้า หรือ Xbox Series X หรืออะไรก็ตามแล้วคุณต้องการสเปคที่แบบทีวีรองรับเลยเนี่ยถือว่าคุณอัปเกรดจาก พี สี่ มาให้คุณมี พี ห้า แล้วคุณต้องอัปเกรดทีวีตามหรือเปล่าเนี่ยถามว่าคุณต้องใช้ไหมวันนี้เราจะมาพูดถึงจุดนี้ด้วย พี ห้า เนี่ยมันรองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมคืออะไรครับก็คือคมชัด สี่ เค แล้วภาพไหลลื่น frame rate อะหนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะทำให้คุณเนี่ยเล่นแทนที่แบบภาพคุณจะขยับแบบนี้ภาพคุณก็จะขยับแบบนี้แหละลื่นไม่ไม่เป็นแบบหกสิบเฟรมแบบขยับไม่เนียนมากแต่อันนี้จะไหลลื่นมากนะครับทำให้คุณเล่นเกมเนี่ยไม่ปวดตาด้วยแถมปฏิกิริยาจะดีขึ้นแถมไม่มี frame jump frame jump คืออะไรศัตรูวิ่งมาเสร็จปั๊บเนี่ยแทนที่ศัตรูจะขยับมาตรงนี้แล้วศัตรูผมมานิดนึงมันจะขยับมาตรงนี้มันกลายเป็นว่าศัตรูมันจะขยับแบบอย่างนี้เลยจะเห็นได้ชัดขึ้นทำให้คุณเนี่ยเห็นศัตรูได้เร็วกว่าเสี้ยววินาทีหนึ่งซึ่งถามว่าเกี่ยวไหมมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันมันก็มีมีการช่วยนิดนึงอะนึกออกไหมแต่ภาพก็จะไหลลื่นขึ้นด้วยแล้วก็เล่นเกมสนุกขึ้นก็เล่นเกมรู้สึกว่ามันไม่มันไม่แหลกอะนึกออกไหมนั่นแหละนี่คือจุดสำคัญมากนะครับปัญหาคือถามว่าคุณต้องใช้ไหมถ้าถามผมผมแนะนำให้คุณซื้อไปเลย สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเพราะว่าคุณรู้เลยว่าอนาคตพอมันมีอะไรออกมาคุณเล่นได้แน่นอนนะครับแต่ เกมอะ ทุกวันนี้ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยเอาตรงนะครับคอมดีๆยังปั๊มให้เกมเนี้ยรัน สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแท้ๆยากมาก พี ห้า ทำได้ไหมทำได้แต่ผมไม่เชื่อว่าเขาทำได้แท้เขาต้องมีการ throttling ก็คือการปรับความคมชัดหรือปรับกราฟิกอะไรนิดนึงตอนที่ให้มันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมหรือว่าไปตันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบางช่วงแต่ส่วนมากอาจจะรันอยู่กันแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมก็เป็นไปได้แต่ส่วนมากแล้วพวกเกมใหญ่ๆเนี่ย สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมผมว่าเป็นไปได้ยากมาก True โฟร์ เค นะ สี่ เค แท้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าท่านผู้ชมต้องใช้ไหมมันก็จะฟังจากที่ผมพูดก็คือไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเอา สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็ได้นี่หว่าเพราะว่าเกมมันหลายเกมบน พี ห้า ก็ไม่น่าจะรันได้ แต่ผมก็จะแนะนำให้คุณซื้อ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอยู่ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับถึงแม้เกมนั้น เกมบนเครื่อง พี สี่ เนี่ยอาจจะ render ออกมา สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมไม่ได้ต่อเนื่อง แต่ยังไงก็ตามคุณจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมไงสิ่งที่สำคัญคือหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับมันจะให้ภาพคุณดูไหลลื่นขึ้นถ้าคุณเล่นภาพคมชัดมากสามสิบ เฟรมเนี่ยผมไม่แนะนำอย่าง พี สี่ เนี่ยมี สี่ เค สามสิบ เฟรมผมไม่ค่อยไม่อยากเล่นเลยผมยอมไปเล่นแบบ สอง เค หกสิบ เฟรมดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือก frame rate ไว้ก่อนเพราะว่าภาพเนี่ยคุณไม่เล่นเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับถึงแม้เสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวผมก็อยากให้คุณไปอย่างต่ำให้หกสิบ เฟรมนะครับเพราะฉะนั้น frame rate เนี่ยสำคัญที่สุดส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เป็นหลายคนลองดูนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยคุณซื้อ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมคุณมีหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมไว้นั่นคือสิ่งสำคัญแล้วมีจอ สี่ เค ไว้ดูหนังดูอะไรด้วยแต่คุณเล่นเกมเนี่ยถึงแม้ พี ห้า อาจจะไม่ได้เค้นออกมาให้ได้ถึง สี่ เค แต่คุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมหรือว่าคุณไปเล่นเกมบนคอมเนี่ยคุณเครื่องคุณไม่พอที่จะ render สี่ เค ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นั่นคือสิ่งสำคัญนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกทีวีเนี่ยผมแนะนำให้เลือกตรงนี้ แต่การที่มี สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม คุณต้องมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยสำคัญไหมมีไว้เหอะ ถ้าคุณจะซื้อทีวีใหม่ก็ซื้อที่มันมีเหอะ ทุกวันนี้ทีวี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ไม่ได้แพงมากนะครับ ไหนๆคุณจะต้องเสียตังค์ซื้อทีวีใหม่แล้ว ก็ซื้อเผื่อไว้เลยก็ได้ที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยบางทีวีมีแค่พอร์ตเดียว บางทีวีมีสี่พอร์ต บางทีบางทีวีมีแค่สองก็แล้วแต่เลือกตามเครื่องที่ท่านผู้ชมใช้แล้วกัน อย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณจะเล่น พี เอส ห้า ไม่ต้องซื้อทีวี สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณยังไม่พร้อม เพิ่งซื้อ พี เอส ห้า ไปไม่อยากจะซื้อทีวีใหม่ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เล่นทีวีเดิมคุณไปก็ได้ ขอให้เป็น สี่ เค ถ้าคุณมีแค่ สี่ เค หกสิบ เฟรม คุณก็เล่นเกม พี เอส ห้า มีความสุขแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบอัปเกรดหรืออะไรก็ตามนะครับ รอเกมที่คุณอยากเล่นออกมาก่อนก็ได้ ที่มันมี สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หรือว่ามันมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมที่คุณอยากเล่นก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีตังค์แล้วรู้สึกว่าตอนนี้กำลังซื้อคุณโอเคอยู่ แล้วคุณอยากอัปเกรดมาก็ซื้ออะไรที่มันมี สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หลังจากนั้นเรามาพูดถึงอย่างหนึ่งแล้วกัน ซอฟต์แวร์ทีวีสำคัญไหม บนทีวี แอล จี จะเป็นระบบ แอล จี โอ เอส อันนี้เออ Samsung เป็นระบบนี้ Sony เป็น Android ที วี เป็นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้ผมบอกเลยว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเท่าที่ผมใช้มาไม่ว่าจะเป็น Sony จะเป็น Samsung จะเป็น แอล จี จะเป็นแบรนด์อื่นๆ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะ ผมรู้สึกว่าทุกอันเนี่ยพอใช้ได้หมดเลย แล้วผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเลือกทีวีเพราะว่าอยากได้ซอฟต์แวร์เฮ้ยผมชอบซอฟต์แวร์อันนี้ผมซื้ออันนี้แล้วกัน ผมไม่ชอบซอฟต์แวร์นี้ ผมไม่เอาอันนี้แล้วกัน ผมอยากให้ท่านผู้ชมเลือกตามสเปคของทีวีก่อน เพราะว่าซอฟต์แวร์มันแก้ง่าย ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ชอบซอฟต์แวร์นี้จริงๆ หรือว่าใช้ไปแล้วไม่โอเค หรือว่าอันนี้ไม่รองรับแอปเฉพาะที่ท่านผู้ชมชอบ ก็ไปซื้อกล่องมานะครับ มันมีเยอะมากนะครับ Google Chromecast Xiaomi มีกล่องนึงก็ไม่แพงมาก หรือจะใช้ Roku เหมือนผมก็ได้ ผมใช้ Roku Stream อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็เป็นกล่องเพิ่มขึ้นมาที่คุณจะใช้ได้ โอ เอส Time ตามที่คุณเลือกเลย ส่วนตัวผมนะ เดี๋ยวผมจะมีแนะนำบ้างนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวเลยนะ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวผม ผมชอบแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน ผมชอบจอ โอ แอล อี ดี ด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผลเพราะว่าผมเป็นคนอินกับเรื่องจอดำมืด ไม่ใช่จอดำทีวีดับทีวีพังหรือว่าไฟดับนะครับ จอดำคือความมืดชัดเจน เนี่ย สมมตินี่คือจอทีวีนะครับ พอเราปิดทีวีจอจะดำแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติเราเปิดทีวีอยู่นะครับ เรายังไม่ได้ปิดทีวีนะ แต่อยู่ดีๆมันเข้าไปในห้องที่มืดมากหรือว่ามันเป็นหน้าจอที่มืดเนี่ย จอมันจะไม่ดำเหมือนปิดทีวี แต่ โอ แอล อี ดี มันยังดำเหมือนปิดทีวี เพราะว่า โอ แอล อี ดี มันย่อมาจาก Organic แอล อี ดี ก็คือทุกพิกเซลของมันอะปิดเปิดได้ สมมติตรงนี้เป็นแสงสว่างตรงนี้เป็นความมืดอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะไม่กินกันเข้ามา ถ้าเป็นจอแบบอื่นมันจะกินแสงเข้ามานิดนึง แต่ถ้าเป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้มืด อันนี้สว่างอยู่ใกล้กันได้ โดยที่ไม่แสงไม่เล็ดลอดเข้ามาหากันละกัน มันเลยทำให้ความมืดเนี่ยมืดแท้ มืดจริงๆเลย ผมชอบ โอ แอล อี ดี เพราะว่าสมัยก่อนเลยทีวีรุ่นแรกที่ผมซื้อจากเงินของผมเอง ตอนที่ผมได้มาจากการเล่นละคร ผมซื้อทีวี Pioneer Kuro เป็นทีวีที่ดีที่สุดเลย เป็นพลาสมาทีวีที่ มืดและ พวกสายหนังจะชอบมาก ถ้ามีใครเคยใช้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ เป็นทีวีที่ผมชอบมาก แต่ว่าอย่างที่ผมบอกทีวีมันแพง ตอนนั้นมันแสนกว่าบาท สี่สิบสาม นิ้ว แล้วหลายคนก็ไม่ค่อยชอบ แล้วอยู่ดีมันก็จะมีแบรนด์โซนี่แบรนด์อะไรเขาเข้ามากันเยอะตีตลาดกันซัมซุงอะไรอย่างเงี้ย Pioneer คนก็ซื้อน้อยมาก เพราะว่ามันเป็นสำหรับเฉพาะกลุ่มพวกซีเรียสเรื่องอยากดูหนังแบบมืดแท้จริงๆเนี่ย มันก็เลยหายไปเรื่อยๆ จนท้ายสุดก็เหมือนน่าจะเป็น Panasonic มั้งที่มา take เทคโนโลยีของ Pioneer ไปนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีนั้นก็เก่าไปแล้ว โอ แอล อี ดี มันคือมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้ feeling เดียวกับ จอ Plasma Pioneer สมัยก่อนที่ผมชอบ นั่นคือเหตุผลที่ผมชอบนะครับ แต่จุดเสียของจอ โอ แอล อี ดี มีนะครับคืออะไร จอ โอ แอล อี ดี เนี่ยแสงสว่างมันจะไม่สว่างมาก ถ้าจอสีขาวทั้งจอเลย สมมุติแบบเป็นฉากที่เราเห็นแต่สีขาวสว่างเลยเนี่ย ความสว่าง brightness มันจะ drop ลงมานิดนึง ผมก็จะไม่ชอบในจุดที่มันจะไม่ได้สว่างเท่ากับพวกจอ แอล อี ดี อย่างจอ Samsung ผมเนี่ยมันก็จะสว่างมาก แต่ความมืดก็ยังไม่มืดเท่า โอ แอล อี ดี มันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ถ้าท่านผู้ชมชอบ เอช ดี อาร์ ที่สว่างมาก ชอบแบบหูแบบพระอาทิตย์ขึ้นมาทีนึงแสบตาเหมือนเห็นพระอาทิตย์จริงอ่ะ ก็เลือกสไตล์พวก แอล อี ดี ถ้าสมมุติท่านผู้ชมชอบ เอช ดี อาร์ แบบที่ความแบบมืดแม่งมืดแท้ลงไปในถ้ำอะไรก็ได้ที่มันเป็นฉากหนังผีตอนมืดๆอ่ะ แล้วคุณยังเห็นผีหลังหรือปีศาจซอมบี้หลังเงาอะไรเงี้ย แล้วต้องการความมืดที่ชัดเจนจริงๆอ่ะ ก็เลือก โอ แอล อี ดี ไปก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะ แล้วสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน สีมันจะสว่างในฝั่ง แอล อี ดี ส่วน โอ แอล อี ดี ก็ส่วนมากก็จะเป็นสีที่จะแท้ๆหน่อย แต่ว่าสีมันจะดูนวลๆสวยๆแบบจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกนะ ถ้าผมเล่นเกม ผมจะชอบจอ แอล อี ดี มาเล่นเกม เพราะว่าผมต้องการ เอช ดี อาร์ ที่สว่างนะครับ แต่ว่าส่วนมาก Input lag ของจอ โอ แอล อี ดี จะดีกว่า ก็แล้วแต่ผมแล้วแต่เกมที่ผมเลือกเล่น อีกอย่างนึงที่สำคัญคือ motion blur จอ โอ แอล อี ดี ไม่ค่อยมี motion blur นะครับ ดูกีฬาดูอะไรเงี้ยไหลลื่นมากนะครับ เล่นเกมเนี่ยไหลลื่นมาก ไม่มีภาพเบลอๆภาพขยับเร็วเนี่ยจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยกินขาดเลย แต่เทคโนโลยีของ แอล อี ดี ใหม่ๆมาก็ดีขึ้นเยอะ ก็ลองเลือกกันดูแบบที่ท่านผู้ชมชอบแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องฟังคนอื่นหมดอะ ลองตัดสินใจเอง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย การใช้มันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนแบรนด์สำคัญไหม ก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าอย่าติดแบรนด์ว่ากูใช้แบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กมันต้องดีที่สุดสิวะ อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมคำนึงถึงด้วยแล้วหลายคนจะไม่ค่อยคำนึงถึงเซลล์ก็ไม่จะจะไม่ชอบบอกคุณก็คือ ซอฟต์แวร์ของทีวีคุณอะ มันอัปเดตถี่หรือเปล่า ผมเคยใช้ทีวีผมไม่พูดยี่ห้อนะทีวีหนึ่งแม่งอัปเดตถี่มากโคตรดีเลยสองปีหลังจากนั้นแม่งไม่อัปเดตเลย ก็คือเทคโนโลยีกูไม่พัฒนาแล้ว อีกแบรนด์หนึ่งอัปเดตไม่ได้เยอะมาก ไม่ถี่นะ แต่ว่าปีละครั้งสองครั้ง แต่อัปเดตมานี่หกปีแล้วมันยังอัปเดตอยู่เลยอะ ยังพยายามแก้ยังช่วยยังอะไรได้ต่อเลย แล้วก็มีแบรนด์ที่สาม อัปเดตถี่ด้วย แต่แย่ลง อัปเดตไปแย่กว่าเดิมผมต้องไปนั่งหาซอฟต์แวร์แท้อันเก่ามาเพื่อรีตัวเองกลับไปใช้ซอฟต์แวร์เก่าหาโคตรยากอ่ะขอบอกเลยนะต้องไปคุยกันกับคนออสเตรเลียที่เขายอมส่งมาให้แล้วแบบไฟล์แม่งสำหรับทีวีออสเตรเลียก็ไม่เข้ากับทีวีของเราอีกเขาก็มานั่งช่วยแต่งช่วยอะไรจนท้ายสุดเขาก็หามาให้ได้อ่ะในกลุ่มอ่ะ band สองอ่ะดีสุดนะไม่ต้องอัปเดตทีแต่อัปเดตเรื่อยๆไม่ทิ้งกันใช้ไปหกปีแล้วรุ่นใหม่ออกมาตั้งหกรุ่นแล้วเขายังอัปเดตช่วยรุ่นเก่าอยู่เลยผมว่าอันเนี้ยดีที่เขาอัปเดตมาให้เนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะแต่อย่างน้อยเขายังดูใส่ใจอยู่ผมว่าดีสุดปิดท้ายแล้วกันนะครับผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ผมประหยัดในสิ่งที่ผมอ่ะไม่ค่อยได้ใช้แต่ผมจะชอบใช้ เปย์ในสิ่งที่ผมใช้เยอะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นรถอย่างเงี้ยเราควรจะซื้อสิ่งที่ดีและที่เราชอบแล้วขับสนุกแล้วทุกอย่างเรา happy เพราะอะไรเพราะเราต้องใช้มันทุกวัน เตียงเตียงนอนอย่างเงี้ยผมซื้อเตียงดีๆที่นอนดีๆมาใช้เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราใช้ชีวิตหนึ่งส่วนสามของชีวิตคืออยู่บนเตียงอะถูกไหมครับทีวีเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่ามันให้ความผ่อนคลายมันอยู่กับเราทุกวันอ่ะการดูหนัง การเล่นเกมคุณจะได้ feeling ที่ดีขึ้นพอคุณมีทีวีที่ดีและตรงกับสิ่งที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องซื้อทีวีอ่ะผมอยากให้คุณซื้อทีวีดีๆไปเลยถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นผมผมซื้อทีวีดีนะแต่ผมเปลี่ยนบ่อยอ่ะ แต่ผมไม่ได้อยากให้ท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบ่อยเหมือนผมผมมาชอบผมอยากลองผิดลองถูกลองอะไรไปนะครับผมถึงได้รู้ไอ้สิ่งพวกนี้แต่ผมรู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าซื้อทีวีอ่ะผมอยากให้ท่านผู้ชมไม่เปลี่ยนบ่อย ก็คือซื้อดีๆมาเลยทีเดียวยอมเสียทีเดียวเดี๋ยวนี้มันมีผ่อนสิบเดือนมีอะไรหมดอยู่แล้วใช่ป่ะส้ม มันมีผ่อนมีอะไรอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมซื้ออันที่ดีไปเลย แล้วท่านผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนอีก สี่ห้า ปียังใช้ได้เลยนะครับผมมีทีวี โอ แอล อี ดี อันนึงอยู่ผมใช้มาโหจะ เจ็ดแปด ปีแล้วอะทุกวันนี้ยังดีอยู่เลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมซื้อทีวีดีๆไปใช้ยาวๆได้ไม่ต้องรีบเปลี่ยนไม่ต้องอะไรเลยนะครับเทคโนโลยีอย่างที่ผมบอกอะทีวีอะมันไม่ใช่ว่าปีเดียวทุกปีมันจะออกเทคโนโลยีสำคัญนะบางทีอะสองสามปีมันค่อยมีเทคโนโลยีสำคัญหนึ่งบางทีห้าปีค่อยมีอะไรยิ่งใหญ่อันหนึ่งช่วงนี้มันมีอะไรยิ่งใหญ่คือ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมผมว่า ต่อไปเนี้ยไอ้ยิ่งใหญ่แบบนี้ที่คุณจะต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะ มันยังอีกหลายปีเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกทีวีดีๆตอนนี้คุณเลือกไปเลยยอมเสียเพิ่มอีกนิดนึงแต่ได้ของที่อยู่กับคุณได้ห้าปีขึ้นเนี่ยผมว่าโอเคก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ